ก่อนเสียใหญ่แม่ใหญ่เด็ก ครบเบิดซุแนว อันนี้เรามีแต่ว่าอยู่เตาปูนมีจั่งซั้นจั่งซี้เออไปเตาปูนว่าบ่มีหยังจักแนว อยู่นี่มีเบิดซุแนวที่หลังเนี่ยบ่เชื่อมันดอกรุ่นใหญ่ไปซื้ออยู่นี่ล่ะไปแม่ใหญ่ สวัสดีค่ะป้าดาขอบคุณหลายๆเด้อป้าดา อันอยู่นี่มีเบิดซุแนวใหญ่ แต่ก่อนเนี่ยก็ซื้อจากนี่ล่ะไปฝากแม่ใหญ่อยู่อุดรก็ได้ อันฝากกันไปให้แม่ใหญ่จากพี่ไป ข้าวเดียวก็ฮอดบ้านเนาะ เอกก็ส่งไปอีแม่หมากๆหมากผู้อิหยังเอกก็ส่งไปจากนี่ล่ะ บ่ เมื่อวานนี้ยายก็ซื้อผู้ไปบักหลายเมื่อวานซื้อผู้ซื้อปูนซื้อหมากๆซื้อ แก่นคูนไปให้เลา อืม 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 แม่น อืม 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 ยังบ่ได้กิน กินอุ่นร้อนกินโลดกินแซ่บๆมันจั่งค่อยมีแรงคิง อืม อันใด แซ่บก็กินโลด อืม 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 อันถามยายกินเป็นบ่หมากอันอินทผลัมมันแหมป้าด เพียงยายสิบ่กินภาษาหมากอินทผลัมยายบ่กินแต่ ทุเรียนนั่นตั่ว ปัดแนวอันแนวยายกินปัดบ่เห็นว่าเอาให้ยายแนวยายบ่กินปัดเอาให้ยาย <coughs> อันแนวยายกินนั่นบ่เอาให้ยายปัดเอาให้ผู้อื่น หาว่ายายกินบ่เป็นยายเลยบ่ฝาก <coughs> โอ้ คือดีแท้ คือดีแท้ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยค่ะ <coughs> ยายทินกับยายพันธุ์ก็เรา ก็มามื้ออื่นน่ะ มื้ออื่นก็มา มื้อแลงนี่ก็นอนนี่ มื้ออื่นวันจันทร์ก็มาวันจันทร์ มื้ออื่นพุ้นล่ะเขามา ยามมื้อแลงเขาก็นอนพักผ่อน เขาไปสองคืนเนาะ เอื้อยก็ได้สำบายอยู่มื้อนี้กับมื้ออื่น จักแล้ว ยายบ่ฮู้ แต่ว่าไปจนเขาผ่าคอ ผ่าซีดแล้วนะ เขาว่า